สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ออปติกของแต่ละค่าย ว่าค่ายไหนคุ้มค่า น่าจัดมากที่สุด ผมขอทำเป็นตารางนะครับ จะได้ดูง่ายขึ้น ขอบอกก่อนว่าผมจะเอาราคาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เทียบด้วยความเร็ว อ่ะ เรามาดูกัน ใน rate ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ คุ้มสุด จะเป็นตัว T broadband นะครับ ด้วยความเร็ว ห้าสิบทับสิบ ก็คือดาวน์โหลด ห้าสิบ เมก อัปโหลด สิบ เมก ซึ่งผมถือว่าคุ้มที่สุดแล้วในราคาช่วงนี้ เพราะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทของ AIS ได้แค่ สามสิบ เมกทับสิบ ของ CAT ได้แค่ ยี่สิบทับสิบ ส่วน TOT ไม่มีฮะ ของ True ก็ สามสิบทับสิบ แต่จะราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ต่างกันแค่ เก้า บาท ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องตั้งราคาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตั้งเป็นเลขกลมๆไม่ดีกว่าละ ส่วนราคาอื่นผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าความเร็วมันไล่เลี่ยกัน ติดไปอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ขอข้ามมาที่ความเร็วระดับ ร้อย เมกเลยแล้วกันนะครับ ก็ราคาต่ำสุดจะเป็นของ TOT นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยทับยี่สิบ ในราคา แปดร้อย บาท ซึ่งผมถือว่ามันถูกที่สุดในราคาเรทนี้ เพราะถ้าเป็นของ T broadband จะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ เป็นความเร็ว หนึ่งร้อยทับสามสิบ ส่วนของ AIS นะครับ จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน อันนี้ถ้าคุณเป็นลูกค้า AIS อยู่แล้วนะครับ จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมว่า TOT ก็คุ้มกว่าอยู่ดี ส่วนของ True แพงสุดเลยครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยทับสามสิบ เท่ากับ T broadband แต่แพงกว่าต้องร้อยกว่าบาท ผมว่า ร้อยทับยี่สิบ ของ TOT น่าจะคุ้มค่าที่สุด ค่าอัปโหลดเราคงไม่ได้ใช้เยอะ เราคงจะเน้นที่ดาวน์โหลดมากกว่า แล้วความเร็วที่ ยี่สิบ เมกก็ไม่น้อยนะ ถือว่าเร็วมาก แต่ถ้าคุณสนใจแพ็กเกจอื่น ความเร็วอื่นก็ไม่เป็นไรครับ ที่ผมพูดในที่นี้ก็คือที่มันคุ้มค่า แล้วก็น่าติดก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล อ่ะ เรามาดูโปรโมชั่นที่แต่ละค่ายขนกันมานะครับ เพื่อดึงดูดลูกค้าเกี่ยวกับค่าติดตั้งค่าอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับ เริ่มที่ AIS ก่อนเลย ฟรีค่าแรกเข้า สองพัน บาท แล้วก็ฟรีค่าติดตั้งเดินสายภายนอก มูลค่า สี่พันแปดร้อย บาท เมื่อใช้บริการ Ais Fibre ครบ สิบสอง รอบบิน แล้วก็มีรับสิทธิ์ยืมอุปกรณ์ เฉพาะลูกค้าลูกค้าคอนโด แล้วก็ลูกค้าเน็ตบ้านที่สมัครแพ็กเกจ ห้าสิบทับสิบ ขึ้นไป ที่สำคัญใครที่เป็นลูกค้า AIS อยู่แล้วนะฮะ ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน T broadband ไม่ฟรีอะไรสักอย่างเลยครับ ซื้ออุปกรณ์ จี พี โอ เอ็น ราคา สองพันสองร้อย บาท จี พี โอ เอ็น ก็คือจะพูดไงดีอะ มันก็เหมือนโมเด็มอะครับ แต่ยังดีรับส่วนลดค่าติดตั้ง ห้าพัน บาทเนี่ย โอ้ยังใจดีเนาะ เอาง่ายๆ T broadband ไม่ฟรีอะไรสักอย่างครับ ทั้งค่าแรกเข้า ค่าติดตั้ง ค่าอุปกรณ์ มีแค่ส่วนลดแค่นั้น มาดูของ CAT กันบ้างนะครับ อันนี้เขาบอกว่าระยะเวลาโปรโมชั่น หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกศูนย์ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด ผมว่าเขาก็น่าจะมีโปรโมชั่นเรื่อยๆ แต่ที่ระบุวันหมดเขตอย่างนี้ เป็นการกระตุ้นให้ลูกค้าแบบเฮ้ย เดี๋ยวหมดเขตรีบมาติดนะ ผมว่าน่าจะประมาณนี้ หนึ่งเลยครับ ยกเว้นค่าแรกเข้า ค่าติดตั้ง สองพัน ค่าลงทะเบียน หนึ่งพันห้าร้อย สอง ยกเว้นค่าเช่าอุปกรณ์ปลายทาง ซี พี อี สามร้อย บาทต่อเดือน ไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าเช่าอุปกรณ์ปลายทางก็อย่างเช่น เราเตอร์ โมเด็มอะฮะ ที่เป็นอุปกรณ์ปลายทางที่อยู่ฝั่งเรา ก็ของ CAT ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูที่ True กันบ้าง ของ True นะครับ สิทธิ์ยืม Wi-Fi Router สี่ พอร์ต มูลค่าสูงสุด สามพันเก้าร้อย บาทฟรี ค่าติดตั้งและค่าเดินสายฟรี ส่วนแพ็กเกจที่มีพ่วง True Vision ก็ติดตั้ง True Vision ฟรีเหมือนกันนะครับ ส่วนค่าแรกเข้าก็ลดราคาให้จาก สองพัน บาทเหลือ หกร้อยห้าสิบ บาท โอ้ True จัดหนักเหมือนกัน ดีแค่เรื่องนี้ครับ True อ่ะ เรามาดูของ TOT กันบ้างนะครับ ค่าติดตั้งอุปกรณ์พร้อมเดินสายภายใน หนึ่ง จุด มูลค่า ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ฟรี ระยะไม่เกิน สามร้อย เมตร สายภายในไม่เกิน สิบห้า เมตร ค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าเปลี่ยนแพ็กเกจ มูลค่า หนึ่งพัน บาท ฟรี ค่าบำรุงรักษารายเดือนมูลค่า หนึ่งร้อย บาท ฟรี แต่ไม่ได้ฟรี โอ เอ็น ยู นะฮะ ก็ตามนี้ครับ ถ้าเป็น โอ เอ็น ยู หนึ่ง พอร์ต ปกติ สามพัน เขาก็ลดให้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นการลดค่าอุปกรณ์ แต่ไม่ได้ฟรีทั้งหมด เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน โอ เอ็น ยู หนึ่ง พอร์ต ตัวนี้ไม่มี Wi-Fi นะครับ ถ้าจะเป็นตัว Wireless จะอยู่ที่ สองพัน ลดจาก หกพัน บาทเป็น สี่ พอร์ต ซึ่งผมว่าถึงเขาจะบอกว่ามีฟรี แต่ถือว่าแม่งแพงมากนะ ราคาพอๆกับ T broadband เลย ก็คือไม่ต่างกันครับ TOT กับ T broadband พวกค่าแรกเข้าค่าอุปกรณ์ไม่ต่างกัน TOT เหมือนโฆษณาให้เวอร์ซะมากกว่านะครับ แบบโอ้โห ฟรีค่าติดตั้ง ห้าพันเจ็ดร้อย ค่าแรกเข้าพันหนึ่ง โหดูเหมือนเยอะนะ แต่ว่าเอาจริงๆ ผมว่ามันก็บวกไปกับค่าไอ โอ เอ็น ยู อะไรเนี่ยแหละนะ ก็ไม่ได้ต่างกับ T broadband เท่าไหร่ สรุปนะครับ True เสียค่าแรกเข้า หกร้อยห้าสิบ แต่ค่าอื่นก็ฟรี AIS ก็ฟรีนะครับ แต่ค่าแรกเข้าผมไม่แน่ใจว่าเสียเท่าไหร่ ใครที่ใช้ Ais Fibre อยู่ก็ช่วยมาคอมเมนต์นะฮะ ถ้าใครรู้ แต่ค่าอื่นก็ฟรีหมด ส่วน T broadband คุณต้องเตรียมเงินต่ำๆ ผมว่าสัก สามพัน นะครับ เพราะว่ามันไม่ฟรีอะไรสักอย่างไง บอกแค่ลดราคาค่าติดตั้ง ห้าพัน บาท โอ้ผมว่ามันจริงแม่งก็ไม่ได้ลดหรอก ก็ราคาจริงๆมันก็ สองสามพัน เนี่ยแหละ ส่วน TOT พอกันเลยครับ สองพัน ขึ้น เตรียมไว้ สองสามพัน ส่วน CAT CAT นี่ฟรีทุกอย่างเลยมั้ง แต่ค่าแรกเข้าผมไม่แน่ใจนะ แต่ค่าติดตั้งอื่นๆน่าจะฟรี จากที่อ่านในเว็บมา ก็คือต้องพูดอย่างนี้ครับว่ามันไม่มีเน็ตค่ายไหนหรอกที่ดีที่สุด คือคุณภาพสมัยเนี้ยมันก็พอๆกันแล้ว ต้องดูว่าเจ้าไหนที่คุณอยู่ใกล้โหนดของเขามากที่สุด โหนดก็คือสัญญาณนะฮะ อยู่ใกล้สัญญาณของค่ายไหนมากที่สุด ค่ายนั้นก็จะค่อนข้างดี ยิ่งอยู่ใกล้สัญญาณมากๆ อยู่ใกล้โหนดมากๆ มันก็จะเสถียร ความเร็วมาเต็มบางทีมาเกินด้วยซ้ำ คุณภาพไม่ค่อยต่างกันสมัยนี้ พอๆกันแล้ว ถ้าจะเลือกเราคงเลือกที่บริการนะฮะ พวกบริการโปรโมชั่นต่างๆ ข้อควรระวังนะครับ ถ้าคุณใช้ True ผมอยากให้คุณตรวจเช็คบิลแต่ละเดือนดีๆ เพราะว่า True ชอบมั่วค่าเน็ตครับ บางเดือนโอ้ยแม่งมาจากไหน สี่ห้าร้อย ก็ไม่รู้นะครับ อยากให้เช็คกันดีๆ ส่วน T broadband เน็ตออกนอกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น AIS เป็นค่ายใหม่ที่เพิ่งมาทำอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ อาจจะมีปัญหาจุกจิกอะไรเยอะนะครับ ก็ต้อง ต้องรอให้เข้าที่เข้าทางซะก่อน TOT เท่าที่รู้มาตั้งแต่เปลี่ยนเป็นไฟเบอร์นะครับ เน็ตดีขึ้นมาก ไม่หลุดเหมือนสมัย เอ ดี เอส แอล แล้ว ค่อนข้างจะโอเค ส่วน CAT ก็ดีนะฮะ ก็ดีตามมาตรฐานของ CAT ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะเลือกติด internet ค่ายไหน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ